ย่านได้ต้มอยู่มื้อนี้ครับ โอ้ย
มึงจะฟ้าวไปเช็ดมันนุ่ม
อย่าเพิ่งไปเช็ดมันนี่หว่า
จะไปเฮา พอ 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 มันเมื่อยแล้วน่ะ
นี่ครับ บักหมานครับ บักบุญหมานมัน <laughs> ตายมาสองตัวแล้วเนี่ย เอาแอร์ได้เนี่ย
เช็ดก้นอย่างเดียวพอ เช็ดก้นอย่างเดียวพอ
ไก่หมานเลยเนี่ย
เฮ้ย
มีเดียมครับ มีเดียม โอ้โห หายากเนี่ยครับ คนทำกับข้าวให้กินเนี่ย โอ้โห ลูกพี่ซอยให้กินด้วยครับ ซอย ชอบซอยป่ะเนี่ยจาน ถนัดเลยเรื่องนี้กูว่า <laughs> อื้อหือ ครับ ดูเนื้อซะก่อน นุ่มสุดๆ ตรงนั้น อื้อหือ โอ้โห ครับ น้ำจิ้มขมๆ นะครับ เฮ้ย มีดนี่ทำไมเข้าขนาดนั้นวะเนี่ย อื้อหือ คมปิ๊ดเลยครับเนี่ย น่ากลัว ถ้ามีเมียเนี่ยสงสัยแทงมิดเลยครับเนี่ย ดูแล้ว อย่าร้องไห้ ร้องไห้ ขอร้อง <laughs> ดูครับ ดูความคมของมีดครับ อื้อหือ
มันยังไม่รู้ว่าเป็นกุ้งเลย
เฮ้ย
ว้าว ผู้เฒ่าเพิ่นว่าครับ โอ้ย เอาพอดี เอาพอดี ฮาดๆ เด้อแหลง ฮาดๆ ว่าซั่น ฮาดๆ เอาแบบพรีเมียม พรีเมียม อื้อหือ มือย่างบอก โอ้โห ซั่นเนี่ย